สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HU Auto Review ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกแบบละเอียด ครบถ้วนและเป็นกลางที่สุดสำหรับวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับสุดยอดซูเปอร์คาร์ที่หลายคนรอคอย Lamborghini รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการออกแบบสุดล้ำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและสมรรถนะที่เหนือชั้นเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถซูเปอร์คาร์ไปอีกขั้นหนึ่ง Lamborghini สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยรูปลักษณ์ที่สะดุดตาตามแบบฉบับของแบรนด์ โดยยังคงเอกลักษณ์ของเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและดุดัน แต่ครั้งนี้มีการปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความลู่ลมยิ่งกว่าเดิม เสริมด้วยไฟหน้าเลดรูปทรงเฉพาะที่ทันสมัยและกันชนหน้าที่ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของอากาศ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมดีไซน์ที่มีทั้งความหรูหราและความสปอร์ต ท่อไอเสียคู่ถูกจัดวางในตำแหน่งที่โดดเด่นพร้อม diffuser ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศจุลศาสตร์ ในด้านมิติตัวถัง Lamborghini สองพันยี่สิบหก มีการปรับขนาดให้สมดุลมากขึ้นความยาวและความกว้างถูกออกแบบเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการยึดเกาะถนน โดยยังคงเน้นวัสดุน้ำหนักเบาเช่นคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมที่ใช้ในหลายส่วนเพื่อลดน้ำหนักรวมของตัวรถ สิ่งนี้ช่วยให้สามารถเพิ่มสมรรถนะได้สูงสุดทั้งการเร่งความเร็วและการควบคุมที่แม่นยำ ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและความล้ำสมัย เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้และวัสดุอัลกันตาราคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ความละเอียดสูงรองรับการเชื่อมต่อแบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto ระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดด้วยซอฟต์แวร์ใหม่ที่ตอบสนองเร็วขึ้น และมีฟีเจอร์การสั่งงานด้วยเสียงแบบอัจฉริยะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบมัลติฟังก์ชันติดตั้งปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่าย ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ในด้านสมรรถนะ Lamborghini สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีไฮบริดแบบ Plug-in Hybrid เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางด้านสิ่งแวดล้อมของโลก เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดกว่า แปดร้อยยี่สิบ แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่เพิ่มกำลังเสริมรวมแล้วมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียงประมาณ สองจุดห้า วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างพลังดิบและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อเพิ่มความเสถียรในทุกสภาพถนน รวมทั้งมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่น Strada Sport Corsa และโหมดใหม่ที่เน้นการใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวสำหรับการขับขี่ในเมือง นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบ Active Suspension ที่สามารถปรับตามสภาพถนนได้อย่างอัจฉริยะ ช่วยให้ทั้งความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นใจเมื่อใช้ความเร็วสูง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Lamborghini สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องมุมมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่มีประสิทธิภาพสูงก็ยังคงเป็นมาตรฐานสำหรับรุ่นนี้ เพื่อความมั่นใจสูงสุดในทุกการขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเสียงจากแบรนด์ระดับโลกที่ติดตั้งมาเป็นมาตรฐาน ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดรอบทิศทาง ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกโซนสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง และไฟตกแต่งภายใน Ambient Light ที่ปรับสีได้หลายเฉดเพื่อสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้หรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ราคาของ Lamborghini สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาทในตลาดโลกแต่เมื่อเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอาจสูงกว่านี้ตามภาษีและค่าขนส่ง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ยากจะมีใครเทียบได้ เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้ว Lamborghini